อืดอ่ะ ยกขาไปเลย เตะซ้ายบ่เตะเตะซ้ายบ่ยังดี เตะซ้ายบ่ยังดีแต่ว่าเนาะ
โทษทีนะป๋า
ขนาดแข้งซ้ายแล้วบ่
ทำไมไม่ชินวะ รู้ว่าคุย ทำไมไม่ชินวะ
เตะเข้าเจอเหลี่ยมอย่างเดียวเลย
อืม เล่นไม่ขึ้นเลยไม่รู้
แม่งไม่ขึ้นอ่ะ
เออยังไม่ต่อยนานเนี่ยเออมากเลย
พงษ์ศิริ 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 เป็นไงวันนี้รู้สึกว่าเราชกผิดฟอร์มไหม
เออครับไม่ต่อยนานครับ
อืด ไม่ต่อยนานนะ
เรือนานครับ
การซ้อมเป็นไงไฟต์นี้
ซ้อมดีครับแต่มันอืดมันเยอะที่นาน
ซ้อม อืดใช่ไหม ล่าสุดเราต่อยเมื่อไหร่
ต่อยสองสามเดือนแล้ว
สองสามเดือนแล้ว
แล้วกรุงเทพก็หกเจ็ดเดือนแล้ว
อืมหกเจ็ดเดือน คือการที่ซ้อมดีๆปกติแต่ว่าเราหยุดไปนาน ถ้ามีอะไรพูดกับแฟนมวยหน่อยไหม
ขอโทษครับ ก็วัดเต็มที่แล้วครับอืดครับ
ถ้ามีโอกาสแก้มือไหม
ต่อยได้แก้มือได้ครับหนักเท่ากันได้ครับ
พิกัด
ได้ครับต่อยหนักเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากันใช่ไหมเท่าไหร่
แต่ว่าไฟอืดครับมันเลื้อยนานครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ถ้าเราอยากแก้มือ
ร้อยสี่เอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดนะ ขอบคุณมากครับ